พอมาอยู่ในการเข้าเหมือนกับว่าตอนนี้เราเข้าอบรมเราก็จะกล้าแสดงความรู้สึกออกมามันทำให้ ทุกคนหรือว่าต่างคนต่างก็ได้ ได้ยินเสียงภายในหัวใจของแต่ละคนว่าเขาคิดอย่างไร ค่ะเพราะแต่ละคนก็จะมี เบสพื้นฐานของแต่ละบุคคลตั้งแต่การ ครอบครัวการเลี้ยงดูอะไรมาเรื่อยๆสิ่งแวดล้อมที่ทำงานเนี่ยค่ะมันแตกต่างกันแต่พอมาอยู่ในนี้น้องกล้าที่จะพูดคุยแสดงความรู้สึกที่มันอยู่ก้นบึ้งของหัวใจของแต่ละคนบางคนไม่สามารถเปล่งออกมาเป็นเสียงได้อย่างนี้นะคะมันอัดอั้นตันใจมันเหมือนมันตรง เรียกว่า <laughs> ตรงเป๊ะเข้าไปข้างในในหัวใจเขาอะค่ะก็อยากจะให้น้องๆจำในสองวันนี้ไว้นะคะแล้วนำไปถ้าเกิด รู้สึกดิ่งลงไปนะความรู้สึกเราดิ่งลงไปเนี่ยเราก็ลงมาจำในภาพที่มีความรู้สึกที่รู้สึกยินดีในวันนี้ไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะคะขอบคุณที่แต่เสียงเสริมสรรค์นะคะค่ะก็ ยินดีค่ะก็ขอขอขอบคุณค่ะที่น้องๆได้พูดคุยในในสิ่งที่ตัวเองได้แสดงมาแล้วก็ ตัวเองก็ได้รับรับความรู้สึก ที่น้องๆส่งส่งมาให้นะคะรับค่ะรับไว้ทุกท่านนะคะรับไว้นะคะก็ขอขอบคุณค่ะ